วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า สาม และหน้า สี่ นะครับ หน้าที่สาม 第三页听录音填数号นะครับ โจทย์เขาบอกว่าฟังแล้วเขียนตัวเลขตามลำดับนะครับ โดยเราซื่อจะเป็นคนพูดให้นักเรียนนะครับ ให้เด็กๆนะ แล้วเด็กๆได้ยินคำแรก ให้เด็กๆใส่หมายเลขหนึ่ง คำที่สองให้ใส่หมายเลขสองตามลำดับเลยนะครับ เราซื้อจะเริ่มเลยนะครับ เตรียมใส่หมายเลขนะ หมายเลขหนึ่ง go go หมายเลขสอง เมา เมา หมายเลขสาม เหนียว เหนียว หมายเลขสี่ หยี หยี หมายเลขห้า ต้าเซี่ยง ต้าเซี่ยง และหมายเลขหก ฉงเมา ฉงเมา หน้าที่สี่นะครับ 第四页นะครับ เขาให้选一选ก็คือเลือกคำเนาะ 看图นะครับ选择正确的拼音นะครับ เขาให้ดูรูปแล้วเลือกคำให้ถูกต้องนะครับ โดยรูปภาพนะครับ เขาจะให้อยู่ทางซ้ายมือเนาะ และขวามือจะเป็นพินยินนะครับ เอาไว้อ่านออกเสียงภาษาจีนนะครับ อ่า มันจะมีตัวถูกกับตัวไม่ถูกนะครับ อ่า สามารถดูได้ในอัลบั้มคำศัพท์ภาษาจีนนะครับ มันจะมีตัวพินอินอยู่นะครับ ตอนนี้ครูจะอ่านออกเสียงให้ฟังนะครับ ให้เลือกนะครับ ช้อยที่ถูกเนาะระหว่างซ้ายกับขวานะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ go นะครับ ตัวที่สอง go ต่อมารูปภาพที่สองครับ น้องแมว ตัวเลือกที่หนึ่ง เมาซ้ายมือนะครับ ขวามือ เหมา อ่า ตัวที่สาม ตัวเลือกที่หนึ่งซ้ายมือ หยี ตัวเลือกที่สอง หยี นะครับ ถัดมา นกนะครับ ออกเสียงภาษาจีนว่ายังไงนะครับ ซ้ายมือตัวที่หนึ่งเหนียว หรือขวามือตัวที่สอง เหนียว